โอ้ย พอมี20อยู่ พอมี20พอมี20จังวะ พอมี20
ไม่เอาเหรียญอย่าบอกไม่เอาเหรียญจูจะเอาแบงค์
บอกเดี๋ยวนี้
อันนี้มันนิดเดียวเองพ่อ จูจะเอาแบงค์20อันนี้มันไม่ใช่ 20 นะ1
นี่เด้อเรื่องนี้อะไร
ขวบ 4 เดือนค่ะหนูอยู่
โอ้ย
อนุบาล2 โรงเรียนป่าไผ่พ่อ
อนุบาล2 ขวบ โอ้ย มี8 บาทว่าจะให้เขาฝากครู3 บาท ให้เขาซื้อขนมในโรงเรียนทั้ง5 บาท เขาไม่ซื้อเขาไม่เอา
พ่อจ๋าเหงื่อแตกดูค่ะแม่
โอ้
วันนี้รับบทนักเรียนขี้ดื้อ โอ้
โอ้ อยากกินก็กิน
โอ้ยดูโอ้ยดู
กินนอนกิน
อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณที่นอนสวยๆสำหรับเด็กอนุบาล2 จาก
โอ้ ย
แม่พัชรินด้วยนะคะที่มอนคิตตี้สำหรับเด็กอนุบาล
ขอบคุณครับ นี่ไม่ต้อง มีขนมนี่ มีขนมนี่ขนม นี่ขนม นี่ขนมนี่ไหนเบิ่งปีเบิ่งก่อน ไอ้ปีเบิ่งก่อน โอ้ย ไอ้ปีเบิ่งก่อนไหนเบิ่งพอเบิ่งเบิ่ง
ดูงอนให้พ่อ
พอเบิ่งก่อน ขนมนี่ ขนมนี่
ไหนพ่อบอกว่าจะให้เงินไปซื้อปีโป้ไงโอ้ย
เองก็คือปีโป้อยู่เนี่ยมาเอาก่อนเดี๋ยวก่อน
ดู โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ดูนี่กินขนม
ดู พ่อบอกว่าจะให้เงินไม่ใช่หรอ
อย่าเอากันนะเอาเนี่ย
พ่อให้20 บาทโมโหมากค่ะแม่
เอาเนี่ย
โอ้ย
เอา5 บาทนี่
อ่ะ
เอา 5 บาท
5 บาทเอา5 บาทก็ได้ลูก
เอา 5 บาทนี่5 บาทนะ
5 บาทไม่เอา
5 บาทเอาป่ะ
โอ้ยไม่เอา
5 บาทเอาป่ะ มีป่ะ5 บาทโอ้มีเอาสักบาท
มีไม่เอา 5 บาท
มีเอาสักบาทฉัน
ดูแม่ขอเงินพ่อจ๋าไม่ได้โมโหโวยวายโอ้ย
นี่นะ
มี5 บาทลูกพ่อมี 5 บาท
นี่5 บาทมีบ่เอาบ่
โอ้ย
โอ้มีเอาตั้ง5
ดู
บาทนะ
ให้เงินไปโรงเรียน5 บาทไม่เอา ดูใครแม่ฟันงวงฟันงาดูสิ
มานี่เราไป5
ดู
บาทพอมานี่
ดู
นี่ขายของมาค่อยได้ไป
ดู
ไป5 บาทไปซื้อปูก็ได้นึงเออไปรถ
ดู
ซื้อปูเด้อ
หนูขายของหมดทุกวันพ่อจ๋าให้5 บาทได้ยังไง หนูจะบอกแม่นะ
ถ้าว่าไป
ได้เงินไปโรงเรียน 5 บาท
เอาเลย10 บาท
ไม่ยอมแต่งตัววันนี้หนูจะไม่แต่งตัว
ไป8 บาท 8 บาท
เอา 3 บาทพอ
8 บาทมา
ถือไม่เรียวก็ไม่ไป
ไป8 บาทละ
ดูอ่ะสไลด์ลงมา
โอ้ยเอา8 บาทไป
ไม่เอา
นี่8 บาทเลยนี่8 บาทนี่
โอ้ย
นี่8 บาท
ดูแม่โมโหให้พ่อจ๋าดู
โอ้ยโอ้ย
ดูโอ้ย
นอนกับบ่เก็บเลยที่นอนนี่ก็ได้มาเลย
โอ้ย ที่นอนนอนก่อนไม่เก็บ ดู
โอ้ มานอนเด้อนอนเด้อ มานอนลูกนอนลูก
จะเอา20 บาท
มานอนลูกเอ้ย
จะเอา20 บาท
เอาจังหวะเอา
พ่อสัญญากับหนูแล้ว
โอ้จังหวะเอาคนนี้น้องนั่งก่อนเบ้ากันก่อนเดี๋ยวนี่
อ่ะพูดกันก่อน
พอมี8 บาทนี่มีจะเอาบอ8 บาทเอาบอ
8 บาทไม่เอา
โอ้ แต่ว่าโอ้
พ่อจ๋าจะให้8 บาทได้ยังไง
8 บาทก็พอแล้วซื้อปิโป้3 บาทฝากคู่เฮ้ยซื้อปิโป้ซื้อของกิน5
ซื้อน้ำ
บาทฝากคู่3 บาทเอาฝากคู่3 บาทนั่นล่ะเด้อ มาไว้
8 บาทไม่เอาจะเอา20 บาทพ่อจ๋ามีเงินติดตัว10 บาท ดู
โอ้
หนูจะไปหากินเองนะถ้างั้นหนูจะไม่อยู่กับพ่อแล้วนะ หนูจะไม่อยู่กับพ่อจ๋าแล้วนะ
โอ้ย
หนูหาเงินทุกวันพ่อจ๋าให้เงินไปโรงเรียน5
มา
บาท
เอาแบ่ง20มาแบ่ง20มาหนาวมาไม่เอื้อย้ไป
โอ ยให้เงินไปโรงเรียน5 บาทหัวใจแตกสลาย
เฮ้ย
ไม่มีแรงไปโรงเรียนดู
มานั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อนนั่ง
มาคุยกันจะเอากี่บาทอะ
มาคุยกันเอาจักบาทไหม
มาบอกแม่แม่จะเอาเงินไปโรงเรียนกี่บาทมาบอกแม่แม่ก่อนอย่าเพิ่งเหวี่ยงลูกใจเย็นๆลูก
เอานั่งลงนั่งลงสวย
ใจเย็นๆลูก
เอานั่งลงสวยนั่งลง
โอ้ยไม่คุยใครแม่
เอานั่งลงมานี่มาคุยกันก่อน
ไม่สามารถเจรจาได้พ่อจ๋านะพ่อจ๋ามีกี่บาท
โอ้ มี8 บาท มี8 บาทว่าจะให้เขาฝากครู3 บาท ให้เขาซื้อขนมในโรงเรียนสัก5 บาท เขาไม่ซื้อเขาไม่เอา
<laughs> พ่อจ๋าเหงื่อแตกดูใครแม่
โอ้
เขาจะเอา20 บาท
20บ่มีแล้ว
พ่อจ๋าสัญญาแล้วว่าจะให้20 บาทไง
หมดแล้ว
มาล้วงดูแล้วลูกเร็ว
อามาจกด้วยเนี่ยนี่อ่ะ เนี่ย
อ่ะมาล้วงดูอ่ะ
บ้วยตายหัว
ดูไม่ดู
อ่ะเนี่ย
มาลูกมา
มาเร็วเร็วนี่นี่นี่ตึนมาเลย มาละ
ไปแล้ว
โอ้
ไม่ปงไม่ไปแล้วโรงเรียนได้เงิน
มาเนี่ยมาเนี่ยนี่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 
ดูไม่ไปแล้วนี
มาดิโจ่โจ มาโจมาก่อนนี่
ดูโอ้ย
มีอยู่20 บาทพอดีเลย
โอ้ยโอ้ย
โจ
ได้เงินไปโรงเรียน 5 บาท
น่
มาแล้วลูกมา
โอ้ย พอมี20อยู่ พอมี20พอมี20นะวะ พอมี20พอมี20มีแล้วมีแล้วพอมี20แล้วเป็นไง มีแล้วบ่มีก็ต้องมีแล้ว
ดูไม่มีก็ต้องมี ลูกจะเอา20
อ่ะ20 20
ลูกจะเอา
เอา 20
20 ลูกไม่เอา5 บาท
เอานี่ 20 บาทเอา
โอ้ย โอ้ย ไม่เอาเหรียญอย่าบอกไม่เอาเหรียญจูจะเอาแบงค์
บอกเหรียญอีก
อันนี้มันนิดเดียวเองพ่อจูจะเอาแบงค์20อันนี้มันไม่ใช่ 20 นะ
นี่เด้อเรื่องนี้อะไรเนี่ย
โอ้ยตายแล้ว
ได้อยู่ตาล่ะ
ลูกใช้เงินเป็น จะเอาเงินไปโรงเรียนซื้อปีโป้ ดู ดู เอ้ย นี่อารมณ์เสีย
มานะ มากินข้าวกันไปเรียนเลยแล้วเขาลงมาแล้ว
อารมณ์เสียเลย
กินข้าวกินน้ำ ก่อนไปโรงเรียนเลย
จ้างไปโรงเรียน5 บาทไม่เอาจะเอา20
เอา ดิ
เอา
กินของโรงเรียนก่อนนะเงี้ย
มานั่งลงเร็วนั่งลงเร็ว
นั่งเลยสวย นั่งลูกนั่งลูก
เร็วเร็ว ดูแม่
นั่งนี่
อารมณ์ไม่พอใจ ดู พ่อจ๋าให้หนู5 บาทหนูจะกินอะไรพ่อจ๋าคิดดูสิ
หนูไม่ต้องไปกินเยอะหนูกำลังอนุบาล3
เนาะ
ขวบอยู่
5 บาทซื้ออะไรได้พ่อจ๋าคิดดูดีๆ หัวใจแตกสลายหนูจะเข้าป่าไปหากินเองแล้วนะ อ่ะมุดไปเลย ดู ดู หนูงอนแล้วนะ หนูงอนแล้วนะ5 บาทจะซื้ออะไรได้ โอ้ย ดูสิมุดป่ามุดเขาไป จูเอ้ยจู ดู
เอานั่งลูก
กินขนมก่อน
กินข้าวกินน้ำก่อนนั่งกินข้าวกินน้ำก่อน
โอ้ยดูโอ้ย
นั่งกินข้าวกินน้ำก่อน
นั่งสวยๆ
นั่งดีๆนั่งดีๆ
แหมเป็นเด็กเป็นเล็กหัดใช้เงิน5 บาท10 บาทไม่เอา ดูค่ะแม่5 บาท10 บาทไม่เอา จะห่อขนมไปโรงเรียนด้วย แต่ว่าต้องมีแบงค์20นะคะแม่ เป็นเหรียญ20 บาทไม่เอา
ตรงนี้ยังวะ เอา
ดู
มันไปโรงเรียนไปโรงเรียน ไปโรงเรียนกินก่อนยังไปโรงเรียนอย่าไปง้อแงคุณครูโทรมาดุน้ำเฮ้ย คุณครูโทรมาดุนะกินหลาย กินมาจากอิ่มโรงเรียนน่ะ
ดู
คุณครูโทรมาแบบเผลอเลยอะ
เอาไป5 บาทพอ
เอาไป5 บาทพอมื้อนี้
หนูจะฝากคุณครูด้วย
ฮะ ฝากครู2 บาทกิน3 บาท โอเควะ
โอ้ยดู
เดี๋ยวแม่ป้อนเขากันให้พ่อป้อนเขากัน
อ่ะ
แม่มึงกับป้าจะน้อย เรียกก็พอเนี่ยพอไม่ไหว แม่กับป้าหนีจะน้อยไปหาผัวไหม อยู่กับพ่อเนี่ยรักบ่เอานอน
เออ
เอาลุงนอนลงมา อยู่กับพ่อเนี่ยนะอบอุ่น อยู่กับพ่ออบอุ่นดิ แม่กับบ่มีแม่กับป้าจะหน่อยเอ้ย มึงนี่เป็นแบบอันนี้หลายเขาสองคนพอลูก
กินแล้วก็ไปโรงเรียนเด้อเข้าใจเหรอกินแล้วก็ไปโรงเรียน
แม่กับป้า ผัวไหม ตั้งใจเรียนเด้อ
วันนี้รับบทนักเรียนขี้ดื้อนะคะแม่ วันนี้รับบทนักเรียนขี้ดื้อ โอ้
โอ้ อยากกิน
โอ้ยดูโอ้ยดู
กินก็กิน จะสิสบายมัน
จูอย่าสบายขนาดนั้นลูก
นี่นี่นี่ทำไมทำ
ที่นอนเนี่ยขอบคุณแม่แล้วยัง
ขอบคุณแม่ยัง
อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณที่นอนสวยๆสำหรับเด็กอนุบาล2 จาก
โอ้ ย
แม่พัชรินด้วยนะคะที่มอนคิตตี้สำหรับเด็กอนุบาล
ขอบคุณครับ
น้องจูจะเอาไปโรงเรียนด้วยนะคะแม่คะ
แล้วนี่ของใคร
แต่ว่าเงินไม่พอ เงินไม่พอไม่ไปโรงเรียนค่ะแม่ๆต้องจ้างไปโรงเรียนนะคะแม่ๆค่ะ
โอ้ ยเอาเลย
ต้องจ้างไปโรงเรียน
เอา หนู เด็กหญิงจูอายุเท่าไหร่แล้ว
1 ขวบ 4 เดือนค่ะหนูอยู่
โอ้ย
อนุบาล2 โรงเรียนอะไรนะหนูลืมอีกแล้ว
อนุบาล2 ขวบ โรงเรียนป่าไผ่
โรงเรียนป่าไผ่พ่อ
โอ้ย ถ้ายังไง
โอ้ยดูทำเกินนะน้องจูนี่เกินช้างแล้วโอ้ย มักย่องนะ ชอบยอนะคะแม่ เป็นช้างที่ชอบยออ่ะโอ้ยอีกหน่อยโอ้ยอีกหน่อย
เอานอนลง
โอ้ยอีกหน่อย
เอานอนลงไปพูดนอนลงไปนอนลงไป
โอ้ยเดี๋ยวก็
เอาไรดาวอยู่ไรดาวนะ คุณครูสอนว่าไรดาวไรดาวได้ไหนน่ะคุณครูบอกไรดาวไรดาวอย่าเรียกเป็นไรดาวนอนลงไป
โอ้
นอนลงไปนอนลงไปไรดาวเอ้
โอ้ ย
เอเลยเป็นไรดาวเอเลยเป็นสลีปไรดาวนะโอเค
ดู ขอบคุณที่นอนจากคุณแม่พัชรินด้วยนะคะน่ารักน่ารักสำหรับเด็กอนุบาลเดี๋ยวจูจะตั้งใจเรียนนะคะแม่
เนี่ย
แต่ว่าจูขอ20 บาทนะพ่อนะ
ครับเดี๋ยวพ่อให้
ไปโรงเรียนประมาณ บ่าย 3นะคะแม่ค่ะ กว่าจะกินเสร็จก็ไม่ต้องไปแล้วดู
เป็นไรดาว ยังไงบ้างพ่อกับป้อนเขาแม่อยู่ไหนก็ว่า แม่กับป้า พ่อ
สบายเกินไปแล้วสบายเกิน
เลี้ยงตั้งแต่
คุณหนูจู
กินข้าวฟ้าหอยนี่เนี่ยแม่ไปไหนวะ
คุณหนูจู ดูค่ะแม่ดูทำ
โอ้ คุณเห็นนั่นพี่ๆนอนกินมันอยากกินเขาคือเขา เห็นแบบเรียนรู้เก่ง้
จูเอ ย
เรียนรู้ไว
จะไปเรียนหรือว่าจะไปนอนเนี่ยเดี๋ยวหนูกินเสร็จพรุ่งนี้หนูไปนะพ่อ
ว้า
กินวันนี้ไปพรุ่งนี้นะคะแม่ค่ะหนูสัญญาหนูจะไปโรงเรียนโอ้ย
เอาลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนย่อยก่อนย่อยไหม ค่อยๆกินเด้อ จูหูบ่ จูหูบ่เวลา เฮาแบบว่า เวลาเฮาไปโรงเรียนน่ะเนาะเฮาต้องตั้งใจเรียนเฮาต้องเป็นคนหูคนดี อย่าสิเป็นคือ พอ อย่าเป็นคือพอเด้อพอบ่ได้ค่อยได้หนังสือเด้พอบ่ได้บ่มีเวลาสอนหมีเด้ พอบ่ค่อยมีเวลาสอนเด้พอบ่ค่อยได้หนังสือนะ พอแต่ก่อน เรียนหนังสือกินดินสอนะดูก็ต้องตั้งใจเรียนเด้อ ให้เป็นด็อกเตอร์ด็อกแต๋วของเขาเด้อพอ สอนอีหลาบ่ได้เด้อีหลาต้องเรียนมาแต่โรงเรียนให้ครูสอน โอเค เด้อเอาไป หอมกันไปไหมหอมกัน โอ้ยแม่เลยเนี่ยโอ้ย หอมนี่เป็นลม ขมนี่เป็นยา ตายเลย
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายแม่แม่เร็ว
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปต่อไป ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้น้องจูด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับงั้นน้องจูก็ขอจะขอแล้วไป อาบัมมัมนุ่มเม่ก่อนบ๊ายบาย อ้าว